คู่นี้นะคะเขาหวานกันมากจริงๆ หลังจากที่ณเดชน์กับญาญ่าเขาจูงมือกันไป recap ความสัมพันธ์จากวันแรกที่เจอกัน จนมาถึงวันนี้ที่ความรักสวีทและก็มั่นคง ผ่านทางรายการ Stand Up Bob โดยณเดชน์เผยว่าตอนดวงใจอัคนีเจอกันตอนเวิร์กช็อปยังไม่คิดอะไรแต่จำการแต่งกายเขาได้หมด ดูแลกันแบบเพื่อนร่วมงานทั่วไป ละครเกมร้ายเกมรักรู้สึกว่าเออชอบแล้ว เหตุผลหนึ่งในการมีแรงไปทำงานก็คือ การไปเจอยาย่า เวลานั่งรถตู้ย่านั่งตรงไหนข้างๆคือที่ผม โมเมนต์นั่งฟังหูฟังเดียวกัน อยากบอกความรู้สึกอะไรก็เลือก playlist ดีๆบอก หลับเลยไหลมาแล้ว จนมาถึงปัจจุบันรู้สึกว่าชัดเจน เขาเป็นคนเดียวที่มาเติมสีสันในชีวิตเราได้ เราก็มีเรื่องของเรา มีภาระของเรา แต่ถ้าเราไม่เจอคนอย่างเขาเข้ามาอยู่ในทุกโมเมนต์ของเราที่เราจม และดึงเราขึ้นมา ไม่ว่าจะด้วยการกระทำหรือคำพูด มันจึงเป็นคำตอบเลยว่าทำไมเราถึงรักเขาที่สุดในโลก ณเดชน์ยังบอกอีกว่าเราคิดถึงเขาตลอดเวลา ไม่ใช่เรื่องยากที่เราจะเรียนรู้ พัฒนาตัวเองให้เราเดินไปด้วยกัน มันไม่ได้ฝืนอะไรเลย มันอยู่ที่ว่าเราอยากเดินไปต่อกับเขายังไง วาดฝันไปในวันที่ยิ่งใหญ่ของเรามากแค่ไหน ถ้าเราตอบคำถามพวกนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก